สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับ ผมก็อยู่ในเวอร์ชั่นทำสวนนะครับผม <laughs> ก็ หลังจากที่ว่ากลับมาจาก ไปบัตรภารกิจนะครับ ดูแลปกป้องประเทศชาติแล้วนะครับ ผมก็กลับมาบ้านนะครับ เราก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยนะครับ ผมซึ่งนะครับตอนที่เรายังมีแรงอยู่นะครับ ทุกคนตอนเรายังมีแรงอยู่นี่คือ เราทำสวนเราเป็นทหารนะครับ เป็นทหารรับใช้ดูแลประเทศชาติก็รับใช้ไปนะครับ เมื่อตอนมีเวลาว่างนะครับ เราก็มาเสริมความมั่นคงให้กับตัวเองสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในหน่วยทหารไปตลอดชีวิตนะครับ ผมเพราะว่าเราก็มีเวลา มีอายุที่จำกัดอยู่นะครับ เมื่อถึงอายุ 60 ปีนะครับ เราก็กลับมาอยู่บ้าน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็หลายคนเลยนะครับ ผมที่ว่าเป็นทหารแล้วนะครับไปเป็นทหารแล้วตอนกลับมาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะครับ ว่างงานไม่มีรายได้ไม่มีที่ทางอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือน่าสงสารเหมือนกันนะครับ อย่า ไม่ได้พูดว่าหน่วยงานรัฐทอดทิ้งอะไรไม่ใช่นะครับ แต่ว่าคือบางคนไม่รู้จักการวางแผนนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับ คือผมแค่อยากจะมาบอกว่าถึงแม้ว่าเราเป็นทหารนะครับ ด้านหลังเราก็สร้างเสริมความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับตัวเองได้นะครับโดยการทำสวนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับของผมนี่คือผมปลูกยางตั้งไว้แล้วนะครับ นี่เป็นสวนยางนะครับสวนยางก็ได้แหละวันหนึ่งสักประมาณสัก200-300นะครับพอได้ซื้อปลาซื้อเนื้อนะครับ แต่ พอได้ซื้อปลาซื้อเนื้อนะครับกรีดแต่ละวันนะครับ ทุกคนเสร็จแล้วทีนี้นะครับผมก็วันนี้ผม เมื่อวานผมก็ถาง เอาเครื่องตัดหญ้ามาลงนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อถางเสร็จนะครับ ผมซื้อไอ้ต้นทุเรียนมานะครับ ต้นหนึ่งประมาณ100 กว่าบาทนะครับ140-150 บาทนะครับ ผมกะว่าจะเอาทุเรียนมาลงตั้งไว้บ้างนะครับ คือเราอย่าพูดว่าขายเลยนะครับ พี่น้องคือเราปลูกตั้งไว้เผื่อได้กินนะครับ เผื่อได้กิน กินเหลือเราก็สามารถเอาขายได้นะครับ เราไม่ได้ว่าจะค้าหวังผลกำไรอะไรมากมายนะครับ แค่อยากจะเสริมความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับชีวิตเท่านั้นเองนะครับเมื่อตอนที่เกษียณออกมาแล้วนะครับ เรากลับมานะครับจะได้มีอะไรทำนะครับ แต่ถ้าเราเกษียณออกมาแล้วนะครับ มาอายุ 60 ปีมาแล้วพี่น้องมาจับพลาสักด้ามหนึ่งมามือสั่นมามันก็ไม่ไหวแล้วนะครับร่างกายมันก็ไม่มีแรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องรีบทำตั้งไว้ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีแรงนะครับ เราก็ต้องแยกแยะแบ่งเวลาให้ถูกเช่นกันนะครับ อย่างเช่นเหมือนผมนี่คือผมก็ ไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วนะครับ เมื่อตอนลาพักก็เราก็เอาเวลาตรงนี้นะครับ เราอย่าไปคิดเที่ยวนะครับ ทุกคน อย่าไปคิดเที่ยว อย่าไปคิดไปนู่นไปนี่นะครับ เอาเวลาที่เราคิดเที่ยวตรงนี้นะครับ เอามาเข้าสวนนะครับ เพื่อที่ต่อไปนะครับ เพื่อที่ต่อไปนี่คือชีวิตนะครับ จะได้ไม่ลำบากนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ลำบาก ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแต่ละคนนี่ก็ต้องดิ้นรนขวนขวายตัวเองนะครับ ซึ่งผมที่ว่าผมได้ชีวิตมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นทุนชีวิตก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ว่าลำบากนะครับ ไม่ได้ร่ำรวย เกิดมาบนกองเงินกองทองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเขาให้ชีวิตเรามาแล้วนะครับ เราก็มาทำชีวิตของเราให้ดีนะครับ คือได้ชีวิตมาแล้วนี่คือชีวิตมีค่าเท่ากันนะครับ ทุกคน เสร็จแล้วไอ้ทุนทรัพย์แรงต่างมันไม่เหมือนกัน บางคนเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย เขาเกิดมาปุ๊บเขาอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับ สบายเลย แต่เรานะครับเมื่อมีชีวิตแล้วนะครับ เราก็ต้องดิ้นรนนะครับ เราเกิดมาในครอบครัวที่ว่าลำบาก เราก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เพื่อความสุขสบายในภายภาคหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปคิด อย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียดายแรง อย่าไปเสียดายเหงื่อ อย่าไปขี้เกียจนะครับ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ หาเช้ากินค่ำ มี 10 บาทจ่าย 5 บาท 10 บาทจ่าย 10 บาทก็แล้วแต่นะครับผม คือชีวิตคนเราทุกวันนี้ถ้าไม่เป็นหนี้สินก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็วันนี้ผมแค่มาบอกกับทุกคนว่าผมมาเข้าสวนนะครับ มาเข้าสวน มาปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียน ซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ พี่น้อง นี่ <laughs> หันหลังหลบนะครับทุกคน นี่ใส่กางเกงช้างวันนี้นะครับ ใส่กางเกงช้างมาปลูกทุเรียน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาปลูกมาลงทุเรียนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตวัดก่อนนะครับ ต้องวัดแล้วก็ปักไม้ตั้งไว้นะครับ ทุกคน วัดไอ้ระยะของผมนี่คือผมจะเอา คือที่ของเราไม่เยอะนะครับ ถ้าที่เยอะนี่ 10 เมตรคูณ 10 เมตรได้นะครับ แต่ที่ของเรานี่คือไม่เยอะนะครับ ที่ของเราไม่เยอะ เราก็ของผมนี่ผมก็ปลูกสักประมาณ 7 เมตร 8 เมตรนะครับ 7 คูณ 8 ก็ได้นะครับ หรือจะ 8 คูณ 8 ก็ได้นะครับ พอสวยนะครับ หรือถ้าให้มันตามสูตรของเขาจริงๆ ก็ 10 คูณ 10 ประมาณนี้นะครับ แต่ของเรานี่ที่ทางไม่เยอะ ที่ทางไม่เยอะ ที่ทางมันจำกัดนะครับ เราก็ปลูก 7 คูณ 8 ก็ได้นะครับ ผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปักม็อบนะครับ ปักไม้ม็อบตั้งไว้ ตั้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ขุดหลุมถูกนะครับ แล้วก็มันจะได้ตรงกันนะครับ คือการเป็นชาวสวนมันก็ต้องศึกษาด้วยนะครับ พี่น้อง ไม่ใช่ว่ามาถึงเข้าสวนทำหมด ทำได้หมด ไม่ใช่นะครับ ต้องศึกษา ต้องมีสูตรด้วยนะครับ แต่ก็มันไม่ยากนะครับ ไม่ยากเท่าที่คิดนะครับผม คือคิดนี่คือมันจะยากหน่อยนะครับ คิดแล้วไม่ทำนี่คือจะยากนะครับ แต่คิดแล้วทำเลยนี่คือโอเคอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ เพื่อในการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ ยืนมองแล้ว <laughs> เมื่อไหร่มันจะพูดจบไม่รู้ <laughs> นะครับ ผมก็โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยสวนเลยนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็9 โมง 10 โมงแล้วนะครับ แดดเริ่มแรงแล้ว ไปส่งน้องมาตินที่โรงเรียนเมื่อตอนเช้านะครับ กลับมาก็ยังไม่ได้หยุดเลย ตื่นตี 5 ครึ่งนะครับ 6 โมงหุงข้าวหุงปลานะครับ อาบน้ำให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปส่งโรงเรียนเสร็จกลับมาทำนู่นทำนี่นะครับ ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกัน กลับมาบ้านนะครับ แต่คือมาใช้ชีวิตที่ว่ามีความสุขนะครับ ก็ไม่กดดันนะครับ ก็โอเคนะครับ เหนื่อยสักหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวโดนเฆี่ยน <laughs> นะครับผม ก็โอเคนะครับผม ได้เหงื่อครับทุกคน ยังไม่ทันถึงไหนที ได้เหงื่อแล้ว น้ำครับ <laughs> ร้อน ร้อนมากเลยนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าการขุดหลุมทุเรียนนะครับ การขุดหลุมทุเรียนไม่ต้องขุดลึกนะครับ ทุกคน นี่พี่น้องเห็นถุงดำนี้ใช่ไหมครับ ถุงดำ เราขุดแค่ครึ่งถุงดำเองนะครับ ที่เหลือก็เอาดินมาพูนโคนเข้านะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่คือมันรากของมันจะหากินหน้าดินนะครับ ไม่ได้ลงไปใต้ดินไม่ใช่นะครับ รากของเขาจะหากินใต้หน้าดินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การขุดหลุมปลูกทุเรียนนะครับ เราฝังแค่ครึ่งถุงดำนะครับ ตัด เอามีดกรีดออกนะครับ แล้วก็รากของเขานะครับ ถ้าเป็นรากขดอยู่ที่ในถุงเราตัดออกเลยนะครับ ตัดออกให้หมด ไม่งั้นมันจะไม่โตนะครับ ทุกคนมันจะไม่โตนะครับนะเราเมื่อเราแกะถุงดำออกมาปุ๊บนี่เราดูว่ารากมันขดไหมถ้ารากขดเราก็ตัดออกนะครับ แล้วก็เราฝังลงไปแค่ครึ่งถุงดำนะครับ รากมันจะได้หากิน บนหน้าดินนะครับ แล้วก็มันจะได้หายใจ ได้ด้วยนะครับบางคนว่าทุเรียนหายใจได้ด้วยได้ครับได้รากของมันจะขึ้นหายใจได้ก็เหมือนกับ คนเราอะนะครับพี่น้องเหมือนคนเราถ้าอยู่ในท่อในอะไรอย่างนี้มันหายใจไม่ออกนะครับทุเรียนก็เหมือนกันนะครับต้องการ ออกซิเจนต้องการคาร์บอนไดออกไซด์นะครับต้องการแสงนะครับเพื่อที่จะ แสงก็เหมือนกับใบของเขานะครับใบของเขาเปรียบเสมือนโรงครัวนะครับเปรียบเสมือนครัวของบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเขา ที่ใบของเขาจะมีสารอะไรก็เรียก เอนโดฟินนะครับมีสารเอนโดฟินเพราะฉะนั้นนี่คือใช่ไม่ใช่ไม่รู้ผมลืมแล้วนะครับเรียนมาหลายปีแล้วใบของเขาจะมีสารเอนโดฟินจะมีแป้งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเขาจะสังเคราะห์แสงนะครับจะสังเคราะห์แสง ด้วยใบนะครับรากเขาจะหากิน รากก็เปรียบเสมือนกับผู้นำครอบครัวนะครับออกไปหากินแล้วก็ <laughs> จะประมาณนี้นะครับพี่น้องลองดูนะครับลองปลูกดูนะครับตามที่ว่าผมบอกไปนะครับ เขาจะหากินหน้าดินนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องฝังลึกนะครับแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับผมก็เพื่อในการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่านะครับ นั่งมองแล้วนะครับเผลอไม่ได้เลยนะครับแกมาคุยนิดเดียวคุยนิดเดียวเขามอง <laughs> คุยนิดเดียวเขามองโอ้ยกะว่าจะใช้แบบว่านู่นเลย <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำเสร็จแล้วก็ลงงานต่อนะครับ โอ้สุดยอดนะครับไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ นะครับ ก็ก่อนที่จะปลูกนะครับ ทุกคนก็ผมก็ต้องโรยปูนขาวก่อนนะครับคลุกเคล้ากับดินนะครับกันเชื้อรากันอะไรจำพวกนี้นะครับ เพราะว่าเรียนนี่คือมันจะสำออยมากเลยนะครับ ปลูกยากนะครับ กว่าจะติดกว่าจะเป็นลูกนะครับกว่าจะได้ผลนะครับ โอ้มันเป็นหลายโรคมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นต้นนะครับ ตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับ เราก็ โรยปูนขาวนะครับ กันเชื้อรานะครับ ผมก็ คลุกเคล้ากันกับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ทุกคนถ้าใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ มันจะส่งผลระยะยาวนะครับต่อไปดินมันจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เรามาใช้ปุ๋ย อะไรเขาเรียกปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่านะครับ ทุกคน ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผม ตอนปลูกใหม่ๆนะครับนี่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผม ก็ทำมาจากจำพวกเนี้ย คือมันไม่ได้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ทุกคนถ้าปุ๋ยเคมีมันดินมันจะเสียพอระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่านะครับ ดินมันเปียกนะครับ ทุกคนดินมันเปียกมันจะทำยากสักหน่อยนะครับ ถ้าปั้นลูกนูนี่ได้เลยนะครับ ดินนี้ <laughs> ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรองท้องสักหน่อยนะครับ นะครับ ก็การตัด โอเคอยู่ ได้อยู่นะครับพี่น้อง รากมันยังไม่ขดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ นี่นะครับ การปลูกก็เราตั้งลงไปเลยนะครับ แล้วก็คุ้ยดินมากลบเข้านะครับ ไม่ต้องขุดลึกนะครับพี่น้อง ปล่อยให้รากมันโผล่ขึ้นมาหาอาหารบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ต้นทุเรียนนะครับ พันธุ์หมอนทองนะครับพี่น้อง พี่น้องคนไหนที่ว่าว่างๆ มีโอกาสนะครับ มีที่ทางอะไรต่างๆ นะครับ ก็สามารถที่ว่าลงได้นะครับ สองสามต้น สี่ห้าต้นก็ได้นะครับ ก็ทำตั้งไว้กินนะครับพี่น้อง อย่าไปหวังผลกำไรเยอะนะครับ ทำตั้งไว้กินนะครับ เอาเท่าแต่ที่เราดูแลได้นะครับ สามต้น ห้าต้น 10 ต้น 20 ต้นก็แล้วแต่นะครับ เราคิดว่าเราปลูกไว้กินนะครับ เราดูแลปลูกไว้กิน แต่ถ้าเหลือจากกินเราก็สามารถขายได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวไปต้นต่อไปกันต่อนะครับ นะครับ ทุกคนก็ได้หลายต้นแล้วนะครับ ก็นู่นไปถึงสุดนู่นเลยนะครับ ก็ประมาณ 7-8 ต้นอยู่นะครับผม ได้เหงื่อเลยนะครับ หมดแรง ใช้บ้างนะครับ ใช้บ้าง ต้นสุดท้าย อ๋อ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นยังมีอีกนะครับ ไม่ใช่ต้นนี้ต้นสุดท้ายเลยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวกะว่าปลูกต้นนี้เสร็จแล้วก็จะพักก่อนนะครับ ว่าจะพักก่อน ก็เหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับ ก็ทำไปงั้นแหละนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ <coughs> บางคนถามว่าพี่จ๋าทำไมไม่ยกเป็นอะไร เป็นเนินเป็นอะไรเล็กๆอ่ะ ผมก็ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับว่าการที่ว่ายกเป็นเนินเล็กๆนั้นนะครับ ก็สำหรับที่ที่ว่ามันต่ำนะครับ สำหรับที่ต่ำนี่คือต้องยกนะครับ เพราะว่าบางทีช่วงฤดูฝนแรงต่างนะครับ น้ำมันไม่ไหล พอไม่ไหลปุ๊บนี่มันขังอยู่รากมันจะเน่านะครับ แล้วก็มันจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือต้องยกขึ้นมาให้มันสูงจากระดับพื้นดินปกตินะครับ ก็ประมาณเมตรครึ่งเมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่ผมปลูกตรงนี้นะครับ ที่มันก็เป็นเนินอยู่แล้วนะครับ เป็นเนินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่พรวนดินก็ได้นะครับ นี่พี่น้อง ดูที่มันเป็นเนินอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเนินสูงอะไรไม่ใช่ แต่ว่าคือตอนฝนตกมันก็ไหลลงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไม่ต้องยกเป็นคุกก็ได้นะครับ ก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถวหนึ่งได้แถวหนึ่งนะครับ ทุกคนได้แถวหนึ่งยาวไปนู่นนะครับ ก็ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับที่เราเอามาปลูกนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบนะครับ จะปลูกไอ้มูซานคิงก็ได้อะไรต่างๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ พวงมณีนะครับ แต่ว่าไอ้หมอนทองนี่คือมันจะดูแลยากสักหน่อยนะครับ ดูเหมือนกับจะดูแลยากกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็ลูกมันโตดีนะครับ ลูกมันโต เนื้อรสชาติก็อร่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าสายพันธุ์อื่นไม่อร่อยนะครับ อร่อยหมดนะครับ ทุเรียนอร่อยหมดแล้วแต่ความชอบนะครับ มูซานคิงก็โล 200 กว่าอยู่นะครับ 250 อยู่นะครับ ช่วงทุเรียนแพงๆ 300 ก็ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็เอาคลิปมาฝากนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่ห่างหายไปนะครับ ผมก็ตอนเย็นผมต้องมาต่ออีกนะครับ เดี๋ยวนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรับน้องมาร์ตินอีกนะครับ ไปส่งน้องมาร์ตินที่โรงเรียนนะครับ ไปเป็นโรงเรียนฝากเตรียมอนุบาลนะครับ ก็ปีหน้าเข้าอนุบาล 1 <laughs> นะครับ ผมก็เมื่อตอนเช้าก็ไปส่งนะครับ ไปส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาบ้านก็อยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ ทดแทนเวลาที่ขาดหายไปเป็นเวลาเดือน 2 เดือนนะครับ ก็ตอนกลับมาบ้านก็บำเพ็ญประโยชน์บ้างนะครับ บำเพ็ญประโยชน์นะครับ เพราะว่าเรากลับไปนู่นนะครับ เราไปอยู่นู่นที่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลำพังภรรยาก็ดูลูกดูอะไรก็วุ่นวายอยู่แล้วนะครับ ไหนจะเข้าครัวซักผงซักผ้าอะไรอีกหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเวลาที่จะทำของพวกนี้นี่คือไม่มีเลยนะครับ พอลูกกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บก็จะวิ่งเล่นต้องดูแลอีกนะครับ จะมาทำแปลงเกษตรอะไรต่างๆ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตอนผมกลับมานี่แหละเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ก็มาปลูกนู่นปลูกนี่นะครับ ก็มีต้นสละด้วย สละเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ผมเอามาปลูกสามสี่ต้นห้าต้นนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ก็ไม่มีงานอะไรที่ไม่เหนื่อยนะครับ ทุกคน นี่กล้วยนะครับ กล้วยผมก็ฝังปลูกตั้งไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว 2 เดือนได้แล้วนะครับ กล้วยก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ฝั่งนู้นอีกนะครับ ฝั่งนู้น ป่ายางฝั่งนู้นอีกนะครับ ก็งัวก็ผมก็ไปซื้อมานะครับ ไปไถ่ชีวิตมานะครับ ไถ่ชีวิตโคนะครับ ก็จะเอาเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับ พี่น้อง แล้วก็มันมีลูกของมันติดมาด้วยนะครับ ลูกของมันติดมาตัวเล็กๆ นะครับ นะครับ ก็ลูกของมันติดมาตัวเล็กๆ นะครับ ผมก็เลยสงสารนะครับ เขาจะเอาไป เขาเอาขึ้นรถแล้วแหละ เขาเอาขึ้นรถแล้วจะเอาไปโรงฆ่าสัตว์นะครับ เสร็จแล้วผม วันนั้นตังค์ก็ไม่มีนะครับ ผมก็ขอผัดเขาอีกวันสองวันนะครับ ว่าจะเอามาให้นะครับ ก็ไปไถ่ชีวิตเขามานะครับ สงสารนะครับ คือบางทีเห็นลูกมันติดไปด้วย แล้วก็เอาเข้าโรงฆ่าสัตว์ มันคือสิ่งไหนที่เราช่วยได้อยากจะช่วยนะครับ ก็เลยนี่ก็เอาผ้ายาง <laughs> เอาอะไรมากางตั้งไว้ในสวนยางนะครับ ก็ไปไถ่ชีวิตเขามานะครับ ตอนนี้ก็ซื้ออาหารมากระสอบหนึ่งนะครับ เอามาให้ลูกของเขากินด้วย แล้วก็ตัวเขากินด้วย หลังจากที่ว่ากินหญ้าเสร็จตอนเย็นนะครับ นี่คือเป็นงัวนะครับ งัวก็ไถ่ชีวิตกลับมานะครับ ก็ไม่รู้ว่างัวของใครที่เขาขายไปนะครับ นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของผมนะครับ ที่ว่าตอนกลับมาอยู่บ้านนะครับ ตอนกลับมาอยู่บ้านนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ผมก็โอเคนะครับ พี่น้องก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ฝนนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกลงมาแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ